เพื่อนเพื่อน <laughs> โอ้ยเนาะไม่อยากจะพูด <laughs> สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ยายจะเข้าสวนไปหา หากับข้าวกิน ไม่รู้จะกินอะไร เมื่อกี้ไลฟ์สดคุยกัน โอ้ บ่ายสอง บ่ายสามแล้วนี่ เฮ้ย สี่โมงแล้วนี่ ยายยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง แต่ว่ากินผลไม้เยอะ อิ่ม ไม่รู้จะกินอะไรพอดี คนในหมู่บ้านที่ว่าเก็บพรุนไว้ให้เขา ไม่มาเอา พอดีเขาโทรศัพท์มา เขาจะมาหาเก็บพวกไอ้ที่ร่วงๆ ตอนแรกนึกว่าเขาจะมาเก็บดีๆ เขาจะมาเอาที่ร่วงๆไปให้ ให้ไก่เขา เขาเลี้ยงไก่เยอะ ยายก็เลยรอเขา แต่ไอ้แอปเปิลดีๆเขายังไม่เอาหรอก เพราะว่าเขาจะเก็บไปไว้ชุกินหน้าหนาว ต้องรออีกเป็นเดือนถึงเก็บ เพราะว่าเก็บไว้มันจะเน่าเร็วเนาะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะมาเก็บดีๆ แต่เขาแฟนยายบอกเขาจะมาเก็บอันที่ร่วงนะไปให้ไก่ เดี๋ยวมารอดูกัน เดี๋ยวขอเก็บมะเขือเทศก่อน แฟนยายเขาบอกว่าให้เอามะเขือเทศไปให้เขาด้วย เห็นอันนี้มันอ่อนๆ เอาอันอ่อนๆไปกิน ถ้ามัน <coughs> ถ้ามันใหญ่อย่างนี้เลยมันไม่ค่อยอร่อย เปลือกมันหนา แต่ขนาดนี้กำลังอร่อยนี่ ขนาดเล็กๆกำลังอร่อย ไปทอด ยายขอเก็บก่อนเด้อ นี่ได้พริกทอดได้มะเขือแล้ว แต่เมนูจะกินไม่รู้ยังกินไม่รู้จะกินอะไร <laughs> นี่เด้อดูสุกเยอะแยะเลยนี่ ยายจะเอาเมล็ดไปเมืองไทยด้วยนี่ ไปลองปลูกที่เมืองไทยดู สุกเยอะแยะเลย เก็บไม่ทัน อันนี้เอาไปย่างเนาะเพื่อนๆ ตำพริกหนุ่มเดี๋ยววันหลัง ว่างๆก่อน เอาไปย่างทำพริกหนุ่มเลยไหนเรายังไม่มาอีกคนจะมาเก็บแอปเปิล นึกออกแล้ว มีปลาซาบะอยู่ ทำน้ำพริกปลาซาบะดีกว่า กินกับผักเยอะๆ เดี๋ยวเก็บผักอย่างอื่นไปด้วย เนาะ นี่ นี่วันนี้ เอาทั้งแดงเอาทั้งไม่แดงไปเลย มันไม่นั่นแล้วนี่ ไม่มีแดด ไม่สุกแล้วพริกยาย อู้ไปเก็บในบ้านผักด้วย <laughs> เพื่อนเพื่อน <laughs> โอ้ยเนาะไม่อยากจะพูด <laughs> ยายมามาเก็บผักรอ รอเขามาเก็บแอปเปิล เออ เออ ผลสุดท้ายรอแล้วรออีกมาจูงหมามา ปกติจะเอารถมาเนาะ มาเอาเยอะๆเนาะ มาเอาไปให้ไก่ให้อะไรกิน <laughs> จูงจูงหมามา บอกว่าฉันมาบอกเธอก่อนนะ พอดีฉันกำลังจะมา พอดีฉันกำลังจะมา <laughs> แฟนฉันขับรถออกไป <laughs> ไม่ แฟน แฟนฉันขับรถออกไปว่าเงี้ย เออ ฉันก็เลยมาบอกเธอไว้ก่อนว่าเงี้ย หวังว่าฝนจะไม่ตกนะก็ว่าเงี้ย เออ <laughs> ยายก็เลยรอเกอร์เดี๋ยวเขาผ่านกัน <laughs> มันมีปัญหาจริงๆเนาะ <coughs> แล้วจะมาทำอาหารกินก็กลัวเข้ามา โอ้ยยาย โอ้ยเนาะ <laughs> ยังไม่รู้มาตอนไหนก็ยังไม่รู้เนาะ ก็บอก เออ กำลังโทรบอกแฟนยายเนาะว่าจะมาเก็บแอปเปิลผลสุดท้ายจะมาแล้วรถหาย แฟนเอารถไป <laughs> Aber kann nicht lassen lange, ne? Winter. Schau mal runter, wie viel, schau mal oben noch, wie viel.
Oh.
Dit ist ja viel, <laughs> letztes Jahr gar nicht.
Trotz der Trockenheit, hä?
Ja.
Aber mehr nehmen wir, nehmen wir dann von den Überreifen nicht. Damit ich ein bisschen anderes Zeug einspare.
เก็บเอาบนต้นเลย เขาเก็บเอาข้างล่าง ยายเก็บเอาบนต้นเลย ไปเข้าไปแล้วเพื่อนๆได้หกตะกร้าหกตะกร้ากระป๋อง ตะกร้าตะกร้าด้วยกระป๋องด้วยได้หก <laughs> หกอะไรล่ะเออยายขี้เกียจก้มยายก็เก็บในต้นให้ เอ้าเขาจะเอาไอ้ซุกินี่ลืมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมาอีกเดี๋ยวหมดเดี๋ยวก็เกก็จะมาอีกมาเก็บไปให้ไก่เนาะไปยายผลสุดท้ายไม่ได้ทำกับข้าวกินหรอกมันกี่โมงแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะไปกินเอ่อจิ้มพริกน้ำพริกเอานี่เพื่อนๆผลสุดท้ายไม่ได้ตำน้ำพริกน้ำพริกนี่ทำน้ำจิ้มนี่ซาบะเออกินแค่นี้พอเนาะ <laughs> หิวข้าวแล้วเมื่อกี้ว่าจะถ่ายให้ดูไม่ได้ถ่ายให้เนาะเพราะเอามาถึงรถเขาปิดรถก็เลยไม่ได้ถ่าย